บุญมีแต่กำบัง เหมือนผลวาสนาสุกงอม น่าจะมองเห็นได้แล้ว เหมือนกลิ่นหอมผลทานบารมีความสุขน่าจะได้กลิ่นได้แล้ว แต่ดวงตากลับมองไม่เห็น เพราะมีกิ่งมีก้านมาบดบังตาเสีย แม้ความหอมที่จะได้เชยชม ก็ถูกสายลมพัดให้สลายไม่ได้ชมกลิ่น เปรียบเสมือนคนที่พร้อมจะประสบความสำเร็จที่จะเกิด แต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่ประสบผล มักมีเหตุมีอุปสรรคมาดลบันดาลให้ติดขัดติดข้อง หรือมีอะไรมาตัดหน้าเสมอ ถ้าเธอเป็นเช่นนั้นล่ะก็ นี่นี่คือวิธีแก้ไข วิธีแก้บุญมีแต่กำบัง เธอจงขอพรอันควรตั้งใจไว้ตรงโดยเฉพาะอธิษฐาน ขอพรตรงต่อบิดามารดาผู้เป็นกำลังใจ เพราะท่านมีคุณแห่งความสำเร็จ ขอพรต่อเทพเทวดาในฝ่ายบารมีของโชคลาภ วาสนา ยศสุขบริวารความสมหวัง จงเป็นเทวดาผู้รักษาตัวเธอ จงเป็นเทวดาที่เธอสร้างเหตุปัจจัยร่วมกับท่าน ขอพรต่อผู้มีทานบารมีมากเพื่อบรรลุผลในวัตถุทานอันนั้นให้ได้รวดเร็ว ขอพรต่อผู้มีเมตตาบารมีสูงเพื่อบรรเทาทุกขเวทนาโรคาพยาธิ ขอพรต่อผู้มีศีลบารมีสูง เพื่อคลายจากสภาวะหมองเศร้าเศร้าซึม ขอพรต่อผู้ที่มีเนคขมะบารมีสูง เพื่อเข้าถึงธรรมอันบริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ ขอพรต่อผู้มีปัญญาบารมีเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขตลอดกาลนาน ขอพรต่อผู้มีสัจจะบารมีเพื่อยังความสำเร็จสมหวังทุกประการ ขอพรต่อผู้มีอุเบกขาบารมีเพื่อยังความไม่มั่นคงให้มั่นคงได้แน่นอน และสิ่งที่ควรขอพรที่สุดนั่นก็คือทำตัวเราเองนั่นแหละให้เป็นผู้ที่เราร้องขอพรต่อ มันจะดีที่สุดมากกว่าไปขอพรเอาจากคนอื่น สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ